คอนเทนต์ตามหาปลา
นู่นอยู่นู่น นู่นทางนู้น
นู่น
ทางนู้น ทางนู้น
นู่นอยู่นู่น ไม่ต้องมองนู่น
<laughs> ภารกิจช่วยนาคหาปลา <laughs> เออ
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
นี่มานี่
โวยวายแล้วอ่ะ
มานี่
กิจกรรม CSR ในครั้งนี้ เราออกเดินทางจากบริษัท มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครนายก เพื่อไปสนับสนุนในเรื่องของอาหาร และการช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 1 ณ อ่างเก็บน้ำห้วยปลือ ตำบลเขาพระ จังหวัดนครนายก ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง ด้วยระยะทางเกือบ 100 กิโล แม้หนทางจะยาวไกล แต่ใจเราเต็มร้อย เมื่อเรามาถึงและมอบของบริจาคให้กับทางศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าเรียบร้อยแล้ว กิจกรรมแรกที่เราจะได้ร่วมมือกันทำก็คือล้างกรงเสือ แต่ก่อนที่เราจะลงมือทำจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำข้อควรระวัง และเล่าถึงความสำคัญของการดูแลความสะอาดให้กับสัตว์ป่าที่นี่ เราทุกคนต่างช่วยเหลือกันอย่างตั้งใจ เหนื่อยนิดหน่อย แต่เห็นรอยยิ้มของทีม และรู้ว่าสิ่งที่เราทำมีความหมายก็คุ้มแล้ว ไม่ใช่แค่เสือเท่านั้น แต่ในศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าแห่งนี้ยังมีสัตว์น่ารักอีกมากมาย ทั้งหมีควาย กวาง ลิง และน้องนากสุดน่ารัก ทุกตัวมีนิสัยเฉพาะตัว บางตัวซน บางตัวขี้อ้อน เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น กิจกรรมในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การให้ แต่เราได้รับกลับมาทั้งความสุข ความรู้ และแรงบันดาลใจจากการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ขอบคุณศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่1 จังหวัดนครนายก ขอบคุณทีมงานทุกคน และขอบคุณหัวใจอาสา ที่ยังคงเต้นแรงทุกครั้งที่เราได้ทำสิ่งดีๆร่วมกัน